ได้เป้านะครับ แต่ไม่ได้หมวก
ใช่
อีกสองสองจุด อีกสองจุดจะเสียหมวกแล้ว
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลยชึบนี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆฮาๆจะได้มาดูกันนะ สวัสดีครับวันนี้พบกับกันหนึ่งเจ็ด Channel
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาขี่สามร้อยครับ Cbr สามร้อย
อ้าวพา ไป พาไปสวัสดีครับคุณครูหน่อย
ตาแอบ
เอาคลิปที่แล้วคนเข้ามาดูเพียบเลย แฟนคลับคุณครูเต็มเลย
ใช่
ไหน สวัสดีครับคุณครูเยั
สวัสดีคร บ
้คุณครูเอกราชครับ นี่ครับ
ทีมคุณครูเอก
นี่ ว่าพี่ๆเข้ามา
ไม่รู้ชื่อทีมเลย
ดูเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มเลยอะแฟนยุคต้องเก้าเก้าเก้าศูนย์ไหมครับพี่ ไม่ถึงขนาดแปดศูนย์นะครับ
เฮ้ยผมผมก่อนเก้าศูนย์นะ
แปดศูนย์ยุคแปดศูนย์ครับ นี่ครับ พี่พี่
เจ็ดแปดแปด
พี่พี่ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์ครับจะ อ่า นี่ครับ คุณครูเอกราช พันธ์บุบผานะครับ ก็ตำนานนะครับ อีกบทหนึ่งของเมืองไทยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาเอ่อฝึกนะครับ น้องกันนะครับ นี่ครับ
ดูป่ะ ไม่ต้องเป๊ะ
เดี๋ยวพี่ติดเอง
ไม่ไกลแล้วติดเองลูก
ผู้จัดการทีมครับ
ติดแล้วค่ะเปิดมันอยู่นี้อยู่เดี๋ยวพี่ติด
ดูขับรถด้วยนะลูก
ดูสนามดูอะไรก่อนนะว่ามีหินมีทรายอะไร
การพวงมาลัยมาแล้วครับผู้จัดการทีมครับโอ้นู่นนู่นนู่นป๋าอยู่ไหนป๋าอยู่ไหนผู้จัดการทีมครับ
อยู่อย่างงี้อยู่อย่างงี้อ่ะ
เอาไว้แก่บ้า
สามสองสาม
สามสองสาม
หมดแล้วหมดหมดเริ่มหมดแรงแล้วครับผม ได้ตรงไหนมาวาวิหนึ่งสามเอ็ด กี่สามสองแล้ว
เมื่อกี้สอง
อ่า เลยปุ๊บเดี๋ยวค่อยเลี้ยวรอบหลังมาอีกยกก็เดิมอีกเลยปุ๊บพอพอฝึกจนคุมอยู่อะนึกออกว่าแล้วมันก็จะได้ความลึกแต่ถ้าหนูหนูไปไปผ่อนเพื่อที่จะให้มันไม่ให้มันเลยเราก็ได้แค่นั้นนะ เออวิธีการฝึกนี่คือวิธีการฝึกเหมือนที่เราขี่เงี้ยขี่ย้ำขี่ย้ำอ่ะไม่ได้เดี๋ยวก็เลยย้ำไปแต่พอมันเลยปุ๊บเราก็ปล่อยไป ไม่ใช่ไม่ใช่พอเลยปุ๊บอ้าวยกเร็วมันไม่ได้อะไรอ่ะมันก็มันก็กลับไปอยู่ที่เดิมถูกป่ะเออเพราะวันนี้ต้องฝึกหนึ่งกับสี่เชนให้เร็วยกให้ลึกๆเลยทั้งมันเดี๋ยวฝึก คุมรถด้วยแล้วก็ฝึกใช้เบรกนึกออกว่าเออ เวลาต่อรอบไม่ต้องซีเรียสมากเดี๋ยวถ้ามันได้มันได้เองบอกให้เห็นป่ะนี่มาง่ายนะสำเร็จนะ อันนั้นขี่แทบตายไม่ได้เลย
<laughs> ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วนะ
สามเอ็ดอ่อน
target สามศูนย์ จะสามศูนย์อยู่แล้ว ปะแจ๊ค ดูไหมครับเอาไปทำไปฝึก ฝึก ฝึกเพื่อเอาไปใช้
นี่นี่ทำลาย record พี่มิกไปแล้วนะ
ฝึกเพื่อเอาไปใช้
คันเดียวกันแหละ พี่มิกขี่ไว้สามเป็นหก
สามเอ็ดหก
เป็นเจ็ดอ่ะ
แต่แต่เองเองขี่ไปหลายรอบมากแล้วนะพี่มิกขี่หน่อยเดียวเอง
แต่แต่พี่มิกขี
<laughs> วันนั้นได้ขี่นิดเดียวเอง
่ สามเป็นได้รอบสองรอบเองตอนนั้นก็สามสอง
เออ
แต่ยังไงตีนะ
อืม
ตูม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 
ยังไง เดี๋ยวลงไปขี่เนาะ
ก็ถึงบอกว่าเนี่ยมัน
แก้ใหม่
เอาเอา step พื้นๆเนี่ยยี่สิบเก้าได้แน่ๆขี่ถ้าขี่ได้
ลงไหมครับ ครับ นี่ครับ ไป ลุย
หกเฮ้ย ได้กลับทางได้แล้ว
เม็ด ฮะ เป็นไง อะไรวะ
หน้าก็สิ
พัก พักตั้งนานนู่นไปดูกล้องนู่นนู่นนู่นไปดูหน้า
เม็ดแรงแล้ว
เม็ดอะไร
เม็ดแล้ว เม็ดมากๆเลยใช้กับรันที่แล้วไปแล้ว
หมดแรง
หมดแรงเม็ด
เม็ดแรงแล้ว
ฮะ
ใช้กับรันเมื่อกี้เม็ดแล้ว
เม็ดแล้ว
อะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวไปซื้อใบท่อมมาหน่อยข้างถนนน่ะท่อมคุ้มอ่ะ อะไรวะหมดแรง ตายแล้ว
ไหนดูนะ ดูนะ
แฉะเลยป๊าป๊า
อะไร ไอ้บ้าแป๊บนึงลูก
อืม
เออ
อืม
อือ
อืม
ไหนอะสามศูนย์ เออ
สาวเอ็ดกัน
สามเก้า สามศูนย์
ต้องยกเชนมันเชนนะเชนทิ้งคลัตช์เลยอย่าไปเชนพึ่ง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 ปล่อยคลัตช์ให้สุดเลยเวลาเชนพึ่งจึ้งให้สัมพันธ์กับขาเวลาเชนไหนบอกว่างัดอ่ะจึ้งจึ้ง engine จะได้เบรกแล้วเราคุมรถคุมไม่อยู่แล้วก็เร่งเออไม่ให้เชนแล้วไปบีบไปบีบคลัตช์อยู่แล้วก็เชนทิ้งทิ้งไม่ใช่นะเชนแล้วทิ้งคลัตช์เลยอ่ะรู้รู้ว่าทิ้งคลัตช์อ่ะทิ้งคลัตช์คือปล่อยเงี้ยปล่อยคลัตช์ให้ปล่อยคลัตช์ออกให้สุดอ่ะเออ ยกต้องยกมาเมื่อกี้รอบสุดท้ายขนาดหมดแรงมากสามเอ็ดอ่ะ นั่นขนาดโค้งหนึ่งเสียนะเพราะเราเข้าไปช่วงแรกเร็วได้มาครึ่งวินะโค้งแรกไม่ใช่ข้างหลังเร็วนะโค้งแรกเร็วนะเห็นป่ะได้ง่ายๆครึ่งวินะ เดี๋ยวทำหนึ่งก็ได้เดี๋ยวไปฝึกสี่ได้มันก็ได้พอดี ตรงอื่นเท่าเดิม ได้ มีแรง อะไร
มันเป็นไง
เม็ดปอก
อ่าบอก
เม็ดปอก
อ่า
เม็ดปอกแล้ว
อะไร โอ้
เม็ดปอก
เดี๋ยว เราจะไปขึ้นเขา
โอ้โห
เราจะไป
ไม่ถึงโลนก็เอื้อแล้ว
ยางไหมไง มันฝึกให้ได้
ขับไปดิลูก
เราเริ่มได้รอบท้ายได้เลยเห็นป่ะขนาดหมดแรงเห็นป่ะนะโค้งหนึ่งโค้งเดียวนะไปขี่ต่อไปเบอร์สามสิบแล้ว สองนาทีสามสิบหลุด
สองนาทีสามสิบ
เลยหมด
เออ โอเคไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมครับ เป็นไงครับ เด็กชายพัชรกร
บอกแล้วขี่เรื่อยๆใครๆก็ขี่ได้สามสิบรอบ ขี่เอาจริงโอ้โหกันได้หมดเลย
เป็นไงสู้ไม่สู้ จริงเหรอ <laughs> ไหนดูด้าดิดูแววตาดิ เด็กคนเมื่อเช้าไปไหนแล้ว เออ อ่าสู้
ให้ให้พักชั่วโมง
เอิร์ดหนึ่ง เอิร์ดหนึ่ง เอิร์ด <laughs>
ให้พักชั่วโมง
เฮ้ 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 เออ นี่มันไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเนี่ย ไหนไหนไหนรีวิวรถหน่อยรีวิวรถหน่อย รถคันนี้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 รถชัย รีวิวรถให้หน่อย ที่ คิว อาร์ Honda คิว อาร์ ไหนไหนผมรีวิวรถให้หน่อยนี่รถใครครับ
แล้วหนู
รถหนู ไหนลองลองลอง ลองคอมดิลองคอมดิคอมให้ดูหน่อย รถหนู แน่ ระวังล้มระวังล้มระวังล้ม เดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้ม อ๋อ ฟิตว่ะ ไม่เหมือนพี่กันเลย <laughs> ไม่เหมือนพี่กันเลย อยู่ด้า
ยกยกก่อนยกก่อน
เดี๋ยวก่อนอยู่ด้า
ยกก่อน
ครูเปลี่ยนล้อให้แล้ว เอ้ยเป็นไงวะเป็นยังไง
อาการเป็นไงวะ
อาการเป็นยังไงนะพี่ฟิตเหมือนน้องพบเลยนะเชฟ หมด ผมบอกพี่กันบอกพี่กันไม่ฟิตเลย บอกพี่กันดิพี่กันไม่ฟิตเลย
ไม่อยากไม่คิดเลย
<laughs>
ไอพี่เดินสะดวก
เออให้พี่เดินสะดวกนะ
สอง
ผมบอกเลยให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ไม่ได้จะตัวกัน ไม่ได้จะตัวกัน
<laughs>
ไม่ได้จะตัวกัน ไม่ได้จะตัว
ได้เป้านะครับ แต่ไม่ได้หมวก
อีกนิดจะได้หมวกแล้วนะ
เท่าไหร่
สามสิบจุดหนึ่ง
สามสิบจุดหนึ่ง
ตอนสุดท้ายใช่ป่ะอีกนิดนึงเก่งไหม
เออ
สามสิบจุดหนึ่งเก้าเก้า
อีกสองจุดสองจุด อีกสองจุดจะเสียหมวกแล้ว
หมวกอะไรนะกัน หมวกอะไรนะ หมวกทำโชคอะไรมาตั้งขาตั้งก่อน ลืมเลย
โอ้ยอีกสองจุดแม่งเสียหมวกมาแล้วเว้ย
อีกนิดเดียวเองนะ
โอ้
เอา
เอา ไปงานได้เลย
no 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 no
แม่ไม่ไม่เหมือนกับตอนลงไปเมื่อกี้เลยท่าทางมันแบบ
อ่ะไปไปฮึบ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  อ่ะหนึ่งสองฮึบอ่ะออกแรงลูก
ไม่ไปอีกนิดอ่ะ
เออไหน
อ่ะอ่ะอ่ะเอกหายใจเข้าหายใจออก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หน้าตามมันไม่เหมือนกับตอนที่ลงก้อนลงไปเมื่อกี้เลยอะ ฮะ ฮะ พบพบ พบน้องพบ
เป็นไง
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
แม่จับได้
ฟองฟองน้ำ
สามสามสิบจุดสอง
ได้ฟองน้ำไปอันหนึ่งรู้เรื่องเลย
เย้
นะอ่ะฟองน้ำ
อันนี้นี้ฟองน้ำนำโชค
ไม่เอาอยู่ดีฟองน้ำน้ำเชอบ
ฟองน้ำนำโชค
โอ้โหยังโหด
หัวมันแรงใช่ปะ หัวมันแรง
ครูบอกค่อยหายเมื่อยหน่อยที่เปลี่ยนในนี้ให้ โอ้โห ไง แล้วคิดว่าวันนี้ซ้อมแล้วสามารถที่จะนำไปใช้ อ่าในสนามที่สามที่สนามช้างได้ไหมใน Honda Thailand Challenge
ได้ได้
คิดว่าน่าจะทำได้ไหม
ได้
ชัวร์ไปแก้ไขเนาะ
ชัวร์
โอเค เก่งมาก เนาะ ทำไม่ได้ อืม อย่าให้ครูสรุป <laughs> แอคเลยโอ้โห เมื่อกี้ครูบอกว่าครูบอกตั้งแต่ข้างสนามแล้วว่าเดี๋ยวออกมาน้ำลายนะจะเยอะแน่ๆเลย <laughs> น้ำลายเต็มพิษ <laughs> โอ้โห ยิ้มเคี้ยวนี่ น่าจะไกลเลยนะเคี้ยวทะลุหมวกเลยนะ <laughs> หมดแล้ว
โอเคพอแล้ว
อะไร
พอแล้ว
<laughs>
สภาพ
เออสภาพ เอาเอา
เป็นไง ต้องลึกกว่านั้นแล้ว change ให้เร็วกว่านั้นอีก นึกออกอ่ะพอ change ปุ๊บคุมอยู่แล้วถึงค่อยเร่ง เออ หนึ่งกับสี่อย่างเดียวที่เนี่ยหัวใจมันอ่ะ ถ้าเราจะเร็วอ่ะเพราะว่าตรงอื่นที่อาดูว่าน้องการขี่เริ่มดีขึ้นแล้ว วันเดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นสิ่งที่เรานั่นอ่ะคือเราเราก็รู้ feeling กันเร่งแล้วเราก็กล้าเร่งเริ่มกล้าเร่ง เบรกก็ยังไม่ดีพอแต่ว่าก็ดีขึ้นเออพวกนี้ต้องเบรกให้หนักปล่อยให้เร็ว change ให้เร็ว จะได้ช่วงเข้าโค้งก็ได้เยอะ
พ่อพรุ่งนี้ซ้อม
รู้ไหมครับเฮ้ย
ไปเดินทาง
พักเออเดินทางอีก รู้ไหมครับ
ยาน้องโมพัตตาให้คู่กันไป
กันครับ เป็นไงมั่งครับวันนี้มาขี่รถคุณครูสอนอะไรมั่ง อ้าวลืม
ไม่จำแล้ว
<laughs> ไม่จำแล้วคุณครูให้ทำอะไรมั่งวันนี้
ให้ลึกๆ
อืม อืม <laughs> อย่าเช็ดแบบตุ๊ด <laughs> แล้ว แล้ววันนี้เป็นไงมั่งครับ พี่
ก็ก็วันนี้จริงๆแล้วหลักๆก็มาฝึกให้รู้จักการใช้เบรก
ครับ
สามารถให้ใช้เบรกได้ เปอร์เซ็นต์การใช้เบรกให้ให้มากขึ้นไม่ใช่ว่าจากเคยใช้อยู่ หกสิบเจ็ดสิบ
ครับ
อาจจะใช้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
แล้วก็ ให้ปล่อยให้เร็ว
ครับ
นะเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วในโค้งให้มากขึ้น
ครับอืม
นั่นหมายความว่าถ้าเราเพิ่มความเร็วในโค้งมากขึ้นก็หมายความว่า ก็เวลาต่อรอบก็จะสามารถดีขึ้นแล้วก็เทคนิคการใช้เบรก
ครับ
การควบคุมเปอร์เซ็นต์การเบรก ก็จะทำได้ดีขึ้นแล้วก็ การ change การใช้คลัตช์ ซับในขณะที่เรา change เนี่ยก็จะช่วยเรื่องว่าอ่า engine brake ได้ได้ระดับหนึ่ง
ครับอืมแล้ววันนี้เป็นไงครับผลงานพอใช้ได้ไหมครับ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็ตั้ง
ดี ยังต้องพัฒนาอีก
ตั้งเป้าไว้นะครับ
ครับ
แต่ไม่บอกเวลาเดี๋ยวตกใจ
<laughs> ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ
ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็
ครับ
เราก็คงไม่ได้หยุดเท่านี้ยังยังคงต้องฝึกซ้อมกันต่อไป
ครับ ครับ
เพื่อที่ วันข้างหน้าเราก็จะเป็นนักแข่งมืออาชีพ
ครับ
นะ
รู้ไหมครับ ขอบคุณครับคุณครูยัง โอ
ครับ
้ปห้ากับ Cbr สามร้อย นี่ครับกับคุณครูเอกราช พันธ์บุผาครับนี่ครับแล้วก็ผู้จัดการทีมนะครับนี่อาลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ